สวัสดีค่ะ พบกับรายวิชาภูมิศาสตร์ม ห้า กับคุณครู NONGLUK JUNTARACH โรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณีนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม สิ่งแวดล้อมทางกายภาพกับประชากรและการตั้งถิ่นฐาน ประชากรและประชากรไทยคืออะไรคะ ประชากรนะคะ ก็หมายถึงจำนวนคนทั้งหมดในพื้นที่แห่งหนึ่งนะคะ ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เช่น จำนวนประชากรประเทศไทย หกสิบหก ล้านคน จำนวนประชากรจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตามอัตราการเกิด การตาย และการย้ายถิ่น การกระจายตัวและความหนาแน่นของประชากร ปัจจุบันประชากรโลกมีมากกว่า เจ็ดพัน ล้านคน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประชากรโลกมีความหนาแน่นเฉลี่ยเท่ากับ ห้าสิบเอ็ด คนต่อตารางกิโลเมตร ปัจจัยที่ส่งผลต่อการกระจายตัวของประชากร หนึ่ง ปัจจัยทางกายภาพ ปัจจัยทางกายภาพก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของภูมิประเทศ เรื่องของภูมิอากาศและทรัพยากรธรรมชาติ สอง ปัจจัยด้านมนุษย์ ปัจจัยด้านมนุษย์ก็จะประกอบไปด้วย ปัจจัยทางด้านการเมือง ปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจ ปัจจัยทางด้านสังคมและวัฒนธรรม อัตราการเปลี่ยนแปลงประชากรโลกในช่วงปี สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันหกร้อยยี่สิบสาม จะเห็นได้เลยว่าอัตราการเพิ่มประชากรเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ และในช่วงระยะ สิบ ปีข้างหน้า อัตราการเพิ่มของประชากรจะลดลง การกระจายตัวความหนาแน่นของประชากรโลกจะอยู่บริเวณใดบ้างนะคะ ทวีปเอเชียถือได้ว่าเป็นทวีปที่มีประชากรอยู่หนาแน่นที่สุดนะคะ รองลงมาอันดับสองคือทวีปแอฟริกา อันดับที่สามทวีปยุโรป อันดับที่สี่ทวีปอเมริกาเหนือ อันดับที่ห้าทวีปอเมริกาใต้ อันดับที่หกคือทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนีย ลักษณะการกระจายตัวของประชากรในทวีปต่างๆทวีปเอเชีย ประชากรประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรม ดังนั้นการกระจายตัวและความหนาแน่นของประชากรจะอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ ทวีปแอฟริกา เขตที่มีประชากรหนาแน่นจะอยู่บริเวณเขตภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน เขตที่ราบสูงภาคตะวันออก ทวีปอเมริกาเหนือ เขตที่มีประชากรหนาแน่น พบบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำที่สำคัญ เช่น แม่น้ำมิสซิสซิปปี ทวีปยุโรปความหนาแน่นของประชากรจะกระจายอยู่บริเวณตอนกลางของภาค และทางด้านตะวันตกของทวีป ทวีปอเมริกาใต้ เขตที่มีประชากรหนาแน่น คือเขตทุ่งหญ้าสะวันนาในบราซิล ทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนีย เขตที่มีประชากรหนาแน่น จะอยู่บริเวณเขตอบอุ่น ทางตะวันออกเฉียงใต้ บริเวณเมืองสำคัญ เช่น ซิดนีย์และเมลเบิร์น ประชากรในประเทศไทยมีการกระจายตัวและความหนาแน่นอยู่บริเวณใดบ้าง ประชากรในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวน หกสิบหกจุดแปด ล้านคน จำนวนประชากรของประเทศไทยมีมากเป็นอันดับที่ สิบเก้า ของโลก การกระจายตัวจะอยู่ตามภาคต่างๆดังนี้ ภาคกลางมีความหนาแน่นของประชากร หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คนต่อตารางกิโลเมตร ภาคตะวันออกมีการกระจายตัวของประชากร หนึ่งร้อยสามสิบห้า คนต่อตารางกิโลเมตร ภาคใต้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนต่อตารางกิโลเมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนึ่งร้อยสามสิบ คนต่อตารางกิโลเมตร ภาคเหนือ หกสิบสี่ คนต่อตารางกิโลเมตร และภาคตะวันตก ห้าสิบเก้า คนต่อตารางกิโลเมตร ในการกระจายตัวทั้งหมด ภาคกลางถือว่าเป็นภาคที่มีการกระจายตัวและความหนาแน่นมากที่สุดนะคะ โดยเฉพาะจังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเอง เราไปดูโครงสร้างของประชากรนะคะ โครงสร้างของประชากรนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอายุเพศของประชากร ซึ่งจะแสดงด้วยพีระมิดประชากร มีสามลักษณะด้วยกัน พีระมิดแบบแรกเราเรียกว่าพีระมิดแบบฐานกว้าง สอง พีระมิดแบบฐานแคบ สาม พีระมิดแบบคงที่ พีระมิดแบบฐานกว้าง แสดงให้เห็นถึงโครงสร้างอายุของประชากรที่มีอัตราการเกิดและอัตราการตายสูง ส่วนใหญ่พีระมิดในลักษณะแบบนี้เราจะพบในกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนาแถบแอฟริกานะคะ อย่างเช่นแทนซาเนียและไนเจอร์นั่นเอง พีระมิดแบบคงที่นะคะ แสดงโครงสร้างอายุประชากรแต่ละอายุที่มีสัดส่วนใกล้เคียงกัน พบในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว ซึ่งมีความเจริญทางการแพทย์ เราจะพบส่วนใหญ่นะคะในแถบประเทศสหรัฐอเมริกาในจีน พีระมิดแบบฐานแคบนะคะ โครงสร้างอายุของประชากรมีอัตราการเกิด อัตราการตายลดต่ำลงนะคะ ทำให้มีประชากรผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้น พบในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว อย่างเช่นอิตาลี ญี่ปุ่น เราไปดูการเปลี่ยนแปลงประชากรโลกนะคะ ว่าประชากรโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร อะไรคือสาเหตุนะคะ สาเหตุที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของอัตราการเกิด ปัจจัยที่ส่งผลต่ออัตราการเกิดนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มประชากรที่มีการศึกษา อัตราการเกิดของประชากรหรือสมาชิกในครอบครัวจะลดน้อยลง เพราะในรู้ในเรื่องของการคุมกำเนิด ก็จะมีเรื่องของการศึกษา ในเรื่องของเศรษฐกิจ ในเรื่องของค่านิยมความเชื่อทางศาสนา ปัจจัยที่ส่งผลต่ออัตราการตายนะคะ ประเทศที่กำลังพัฒนาพบว่าอัตราการตายสูงกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะ ก็จะมีปัจจัยที่สำคัญก็คือเรื่องของสาธารณสุข เรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของการศึกษา ซึ่งเราพบว่าทวีปแอฟริกามีอัตราการตายสูง เนื่องจากขาดความเจริญทางด้านการแพทย์และสาธารณสุข ส่วนทวีปยุโรป สาเหตุของการตายส่วนใหญ่มาจากโรคระบบทางเดินหายใจ โรคหลอดเลือดสมอง อัตราการย้ายถิ่นนะคะมีผลต่ออัตราการเพิ่มของประชากรนั่นเองนะคะ ลักษณะการย้ายถิ่นจะมีอยู่สองลักษณะก็คือการย้ายถิ่นในประเทศนะคะ ก็คือการย้ายจากสังคมชนบทสู่สังคมเมือง ทำให้สังคมเมืองนั้นมีประชากรเพิ่มมากขึ้นและหนาแน่นแออัดนั่นเองนะคะ สอง การย้ายถิ่นระหว่างประเทศ คือการย้ายถิ่นเพื่อตอบสนองต่อการพัฒนาฐานะทางเศรษฐกิจ อาจจะเป็นในลักษณะของการย้ายถิ่นจากทวีปเดียวกัน เช่น ย้ายจากไทยไปจีนย้ายจากไทยไปญี่ปุ่น หรือเป็นการย้ายระหว่างทวีปนะคะ เช่น คนในแอฟริกาย้ายไปในทวีปยุโรปนั่นเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงประชากรสูงอายุนะคะ สหประชาชาติระบุไว้ว่าประเทศใดที่มีประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปในสัดส่วนเกินกว่าร้อยละสิบ จำนวนของประชากรทั้งหมด ถือว่าประเทศนั้นก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะ จะเห็นได้เลยว่าพีระมิดที่แสดงให้เห็นถึงอายุของประชากรที่สูงมากขึ้น ส่วนใหญ่จะเป็นพีระมิดที่ฐานแคบนั่นเองนะคะ เราพบในกลุ่มประเทศ ที่พัฒนาแล้วอย่างเช่นยุโรปนั่นเองนะคะ ทวีปยุโรปถือได้ว่ามีประชากรสูงอายุมากกว่าทวีปอื่นๆ แล้วผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงประชากรและประชา ประชากรในประเทศไทยนะคะ ปัจจัยที่เกิดจากอัตราการเกิด อัตราการตายและการย้ายถิ่นมีผลกระทบอย่างไรบ้างนะคะ หนึ่ง การเพิ่มของประชากรส่งผลต่อคุณภาพชีวิต สังคม การขาดแคลนอาหาร ทรัพยากรธรรมชาติ ส่วนการลดลงทำให้มีประชากรผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ การตั้งถิ่นฐาน การอพยพจากสังคมชนบทสู่สังคมเมือง ทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหามลพิษ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมในสังคมเมืองส่วนใหญ่ก็จะเกิดปัญหาสังคมตามมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของชุมชนแออัด ปัญหาขยะสิ่งปฏิกูล และก็ยังเป็นแหล่งอุตสาหกรรมที่มีคนส่วนใหญ่หลั่งไหลเข้าไปทำงานมากขึ้นนะคะ ส่วนผลกระทบที่เกิดจากประชากรผู้สูงอายุนะคะ การที่กลุ่มประเทศที่มีประชากรสูงอายุมากขึ้น ผลที่จะตามมาก็คือผลผลิตแรงงานจะลดลง การออมก็ลดลงนะคะ ปัจจัยทางด้านการผลิตแรงงานก็ลดลง ในส่วนของรัฐบาลเนี่ย รัฐบาลก็จะต้องเพิ่มงบประมาณค่าใช้จ่ายด้านสวัสดิการนะคะ การรักษาพยาบาลรัฐนะคะ ต้องเพิ่มงบประมาณเพื่อส่งเสริมช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ยากไร้ถูกทอดทิ้งมากขึ้นนะคะ รายได้ประชาชาติลดลง เนื่องจากประชากรผู้สูงอายุนั้นจะไม่สามารถที่จะเข้าไปสู่ในเรื่องของกระบวนการผลิตในทางอุตสาหกรรมได้ เราต้องอาศัยแรงงานกลุ่มของประชากรที่อยู่ในวัยแรงงานนั่นเองนะคะ เกิดการเคลื่อนย้ายแรงงานมากขึ้น อาจจะเกิดภาวะสมองไหลก็คือผู้ที่มีความรู้ความสามารถมีการศึกษา จะสามารถนำตัวนำตัวเองนั้นเข้าไปสู่ในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างแถบยุโรปนั่นเองนะคะ นักเรียนจะเห็นได้เลยว่าการย้ายถิ่น การอพยพหรือว่าการเคลื่อนย้ายประชากรที่เกิดจากการเข้าไปทำงาน ฐานะทางด้านเศรษฐกิจเพื่อไปเพื่อไปหารายได้นะคะ ในเมืองที่มีความเจริญเติบโตหรือมีความก้าวหน้า ทางด้านการอุตสาหกรรม ก็จะทำให้เมืองนั้นมีประชากรมากขึ้น ผลกระทบตามมาก็จะมีตั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของสังคมและวัฒนธรรม ในคราวหน้าเราไปเจอเราไปดู คราวหน้าเราจะไปดูในเรื่องของกิจกรรมทางเศรษฐกิจกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูอยากบอกว่าการเรียนเราสามารถเรียนได้ไปตลอดชีวิตเลยนะคะ แล้วการเรียนไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ Learning is a lifelong พบกับคุณครูในคุณครูนงรักในรายวิชาภูมิศาสตร์ได้ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ